เพื่อนบอกว่าเหมือนสิบล้อทับแบบทรมานมาก พอหนูทำออกมาก็คือสามวันทำอะไรเองได้หมดเลยห้าวันคือเต้น TikTok ให้แม่ดู สวัสดีค่ะ ชื่อการนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า นะคะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เสริมหน้าอกกับคุณหมอจับค่ะ โมติวาซิลค่ะ สามเจ็ดห้า ค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนที่มีเนื้อนมอยู่แล้วนิดนึง แต่ด้วยความที่มันไม่เท่ากัน แล้วก็ข้างหนึ่งคล้อยลง แล้วก็ข้างหนึ่งมันตั้งขึ้นนะคะ ใช่ ก็คือมีแบบคลินิกหลายที่ที่ดู แต่เห็นคลินิกนี้แล้วคือรู้สึกว่าเขาไลฟ์สดด้วยความที่แบบมีความมั่นใจว่าคือซิลิโคนแท้แน่นอน แล้วก็เคสไม่น่าจะมีเคสหลุดด้วย เพราะว่าหนูศึกษามาเยอะมาก แล้วก็แบบมั่นใจที่นี่มาก ตอนนี้ก็คือแบบมั่นใจขึ้นมาก แล้วก็กล้าแต่งตัวโป๊ขึ้นด้วยค่ะ คือนมสวย แล้วก็แผลสวยมากด้วย สั้นมากเหมือนรอยขีดเลย เพื่อนที่ทำนมมาสองปีบอกว่านมหนูอะเพิ่งจะทำเกือบสองเดือนคือนมนิ่มแบบนิ่มมาก นิ่มกว่านมเขาอีก แล้วก็คือทรงสวย นมไม่ห่างเกินไป คือของเพื่อนก็คือจะห่าง แต่พอเห็นของหนูก็คือเพื่อนอยากแก้เลย คือมีแต่คนถามว่าแบบทำนมที่ไหน เพราะหน้าอกดูสวยธรรมชาติมาก ก็เลยแบบแนะนำที่นี่มาค่ะ ประทับใจมากค่ะ คุณหมอโอเค คุณหมอน่ารัก แนะนำดี แนะนำละเอียดเลยว่าแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ แล้วก็พนักงานที่นี่คือแบบบริการดีมากๆจริงๆ ทุกคนน่ารักมาก ใช่ค่ะ ดูแลตั้งแต่เริ่มทำยันหลังทำ คือปรึกษาได้ตลอด ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่แนะนำหน้าอกสวยๆให้หนูแบบนี้